แอบส่องห้องผ่า Ep ที่ ยี่สิบหก นี้ เชียร์ขอฟ้องค่ะ คลินิกไหนที่นวัตกรรมไม่พร้อม อย่าเรียกคนไข้ไปปรึกษานะคะ คนไข้เคสนี้นะคะ ประวัติโชกโชนน่าสนใจมากเลยล่ะค่ะ ไปปรึกษามาทั้งหมด สี่ ที่เลยนะคะ แต่สุดท้ายก็มาจบที่ TheYoung Clinic ของเรานั่นเอง เนื่องด้วยนวัตกรรมที่ครบครัน และราคาที่ตรงปกค่ะ และตอนนี้คนไข้ของเราก็อยู่ในความดูแลของคุณหมอแมนสุดหล่อแล้ว เราตามเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ แอบส่องห้องผ่า Ep นี้ เคสนี้น่าสนใจมากเลยค่ะคุณหมอ คนไข้ไปปรึกษามาหลายที่นะคะ แล้วก็ไปเจอว่าทั้งราคาไม่ตรงปก เครื่องไม่ครบครัน แต่ที่ TheYoung Clinic ของเรานะคะ เรามีเครื่องที่ครบครันมากเลย มันดียังไงบ้างคะคุณหมอ
ครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับคนไข้มาด้วยปัญหาอะไรเราก็สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับเครื่องเรามีครบครันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรามีความจริงใจแล้วประสบการณ์ที่สูงมากกว่า สิบสาม ปีนะครับ
เคสนี้ค่ะคุณหมอ คนไข้ตัวเล็กมาก แต่ว่าช่วงล่างค่อนข้างใหญ่นิดนึง อันนี้คุณหมอมี plan การรักษายังไงบ้างคะ
เคสนี้นะครับก็มีลักษณะที่รูปร่างที่เขาตัวเล็กเนอะแต่ขาช่วงขาเขาใหญ่มากเลยดังนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็คือจะเก็บรอบขานะครับเพื่อจะได้ให้โดยรวมองค์รวมเนี่ยสมส่วนมากขึ้นนะฮะ
คนไข้ไปปรึกษาที่อื่นมาค่ะ แต่ว่าไปเจอแบบราคาแบบทีละข้างค่ะ คุณหมอบวกไปบวกมาก็คือแบบราคาตกใจมากนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้าง คุณหมอมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วนะครับการดูดขายังไงเราต้องดูดเป็นทั้งสองข้างอยู่แล้วทั้งแขนขา <laughs> มันสองมันมันมีสองข้างอยู่แล้วเนาะเราควรจะคิดเป็นราคาที่มันเป็นเน็ตดีกว่าเนาะก็ในเคสนี้นะฮะอย่างที่เห็นนะครับคือถ้าเราจะไปเก็บเฉพาะส่วนตรงขานอกอย่างเดียวก็ไม่ไม่ไม่สวยนะฮะดังนั้นเนี่ยเคสนี้เราควรจะเก็บรอบนะครับสามร้อยหกสิบองศานะฮะเก็บตั้งแต่ต้นขายันมาถึงตัวหัวเข่าเลยนะเพื่อจะได้ให้รูปร่างสัดส่วนเนี่ยมีความสวยงามรับกับส่วนบนเขาได้มากขึ้น
ตอบโจทย์เลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าเคสนี้นะคะ ติดปัญหาว่าใส่กางเกงแล้วไม่สวย หากางเกงใส่ยากมากเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาคลินิกที่พร้อมจบเรื่องราคาและนวัตกรรม ต้อง TheYoung Clinic เลยค่ะ